สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับหลายคนกำลังรอคอยคลิปพี่ใช่ไหมโอเคอะมาวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับเนื่องจากเมื่อวานเขาประกาศความถนัดแพทย์ของ น้อง Dek68 นะครับโอเคอะแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องๆบอกคะแนนมันแกว่งแล้วก็หลายคนก็บอกว่า โดนเชื่อมโยนมันฉุดคะแนนสุดๆเลยครับแล้วจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยนะครับโอเคแล้วสรุปก็คือสรุปมันเฟ้อหรือมันฝืดบางที่ก็บอกเฟ้อบางที่ก็บอกฝืดแล้วยังไงกันแน่นะครับโอเคนะอ่ะแล้ว Dek68 ที่ได้คะแนนที่แบบไม่เป็นที่พอใจ เราจะพลิกวิกฤตนี้ได้อย่างไรนะมาเรามาเริ่มกันนะครับเอาไลน์ของวันนี้น้องๆที่พี่จะคุยกันนะครับก็จะมี4หัวข้อนะแต่ไม่รู้ว่าจะพูดได้หมดหรือเปล่านะครับอ่ะเริ่มแล้วก็คือ TPAT เนี่ยมันเฟ้อจริงหรอหรือว่ามันฝืดกันแน่หรือว่ายังไงอันที่2ต้องได้เท่าไหร่ถึงว่าโอเคนะครับประมาณนั้น3ถ้าคะแนนออกแล้วท้อใจเนี่ยเราจะทำไงดีนะครับน้องๆคนไหนที่แบบว่ารู้สึกแบบต้องการฮิวใจมากช่วงนี้หรือว่ารู้สึกนอยจากคะแนนนะพี่มีคลิปตัวนี้อยู่นะครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับเกี่ยวกับมันเป็นนิทาน3เรื่องนะมันจะเป็นนิทานของน้องม.6 เรื่องนึงนะครับเป็นแรงบันดาลใจนิทานของน้องที่ซิ่ว แล้วก็นิทานของน้องที่แบบว่าเรียนจบแล้วเราจะสอบใหม่นะประมาณนั้นไปดูได้เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับแล้วก็อันที่4ครับ A-Level ทำอย่างไรให้สอบติดนะมาเรามาเริ่มกันประเด็นแรกก่อนเลยนะประเด็นแรกเนี่ยก็คือคะแนนเนี่ยน้องๆหลายคนก็ดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหมครับโอเคอ่ะอันนี้คือคะแนนของน้องที่โอเค นะครับก็จะเป็นวิเคราะห์คะแนนจากน้องๆที่โอเคก็คือน้องๆที่ติดตามchannel ของพี่หรือว่าลงคอร์สของพี่นั่นเองนะครับจากน้องๆบางส่วนเนี่ยที่เช่น คะแนนก็โอเคไหมโดยรวมก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นะเนี่ย195นะครับเนี่ยอันนี้คือจะเป็นเนี่ย วันที่14ใช่ไหมธันวา2024ก็คือน้องเขาเข้าไปสอบความสามารถแพทย์แล้วก็ออกมาแล้วก็มีอะไรบ้างเขาจะบอกพี่นะแต่ว่าจริงๆเขาจะบอกด้วยว่าเข้าไปแล้วข้อสอบเป็นยังไงนะเพื่อที่พี่จะได้ปรับข้อสอบให้มันสอดคล้องกับน้องๆให้น้องๆปีหน้าทำข้อสอบได้ใกล้เคียงข้อสอบจริงมากที่สุดนะอ่ะพี่คะหนูได้195ไม่มั่นใจ A level ค่ะยังไม่ถึงเตรียมไปถึงไหน เราจะมีโอกาสติดแพทย์ไหมแล้วปีนี้เป็นไงครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามให้น้องคนนี้กันนะครับ195ถือว่าโอเคนะครับน้องๆใช่ปกติแล้ว200บวกถือว่าดีมากนะครับแล้วก็180เนี่ยถือว่าโอเคอ่ะมาน้องคนนี้ก็คือ189นะ ใช่อันนี้ก็คือขอบคุณครับ ใช่น้องคนนี้ได้197ใช่อันนี้น้องคนนี้เรียนตัวต่อตัวพี่เนี่ย 204ก็ได้อยู่นะโอเคค่ะคะแนนเป็นไงบ้างใช่ไหม กู๊ดดีมากครับโอเคประมาณนั้น โอเคแล้วก็นี่คือ197นะใช่พอมีลุ้นใช่ไหมครับจริงๆถ้าเป็น180ขึ้นไปมีลุ้นหมดนะครับน้องๆจริงๆนะมันคือมันถือว่าโอเคอยู่ในช่วงคะแนนโอเค สู้ต่อครับขอบคุณมากครับนี่คือ197นะครับขอบคุณพี่ให้คำแนะนำจะปรับ เวลาที่เหลืออยู่ครับแล้วก็จาก TPAT-1 ที่ดู YouTube ของพี่ช่วยได้เยอะมากครับ ใช่เดี๋ยวหนูมาลงคอร์สเดินนะโอเคอ่ะประมาณนี้กันอันนี้คือของน้องที่คะแนนโอเคประมาณนั้นน้องคนนี้พี่ก็จะไล่ให้น้องไปทุ่ม A level หนักๆแล้วนะครับประมาณนั้นใช่ อ่ะมาน้องๆหลายคนที่ตามมาในคลิปนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงคะแนนที่อาจจะน้อยกว่า180ป่ะใช่ไหมหลายคนแบบรู้สึกกังวลในเรื่องของคะแนนนะครับอ่ะมันก็จะมีอยู่ช่วงนี้น้องๆเขาเรียกว่าช่วง150ถึง180นะครับจะเป็นช่วงที่สอบมีโอกาสสอบติดได้ไหมมีแต่อาจจะต้องใช้ความพยายามมากนิดนึงนะครับใช่ก็คือยังไปต่อได้นะทุ่ม A level เพราะว่าช่วงนี้มันมีคนสอบติดแพทย์จริงๆนะครับ ใช่นะครับน้องๆหรือว่าติดเภสัชติดอะไรอ่ะคือเภสัชน่าจะได้แต่ว่ามันมีติดถึงหมออ่ะประมาณนี้นะครับสวัสดีค่ะก็คือหนูได้เท่านี้อยากได้เภสัชได้ไหมน้องได้162ใช่ไหมอันนี้คือผมได้พอหวังไหมพี่กับสายการแพทย์ใช่ไหมหวังได้ครับทุ่ม A level ครับยังมีโอกาสไหมมีน้องๆก็คือ150ถึง180มีนะครับแล้วก็ ปีนี้เนี่ยพี่เจอเคสแบบน้องเก่งหลายคนที่แบบคะแนนเชื่อมโยงพลาดแล้วทำให้ความถนัดแพทย์ไม่ดีครับคำว่าน้องเก่งหมายความว่าเป็นตัวเต็งของโรงเรียนอะประมาณนั้นอะ ที่แบบว่าคะแนนแบบดีทุกอย่างแล้วมาพลาด A level นะครับใน part 3อย่างเช่นน้องคนนี้ใช่หนูค่อนข้าง fail มากเลยครับพี่หมอคิดว่ามีหวังไหมคะใช่ตอนที่เขาสอบ mock เนี่ยคือเขาเก่งโหคะแนนแรงแรงรอบแรก192ใช่ไหมครับใช่แต่ว่าในปีนี้เนี่ยที่เขาพลาดเขาน้องเขาแบบพุ่งผิดทางในเรื่องของตัวเชื่อมโยงนะใช่ก็เลยเหลือ 156.9 นะครับ ใช่ไม่คิดว่ามันจะหล่นแรงขนาดนี้ใช่ไหมใช่เสียใจเชื่อมโยงมากครับพี่หมอหนูพลาดเองจริงๆใช่โอเคอ่ะอันนี้ก็คือจริงๆก็คือยังมีโอกาสสู้ได้ใน A level นะครับเพราะว่ามันยังเกิน150อยู่ โอเคอ่ะเรามาดูคะแนนของน้องนะครับใช่น้องลองดูว่า part ที่1อ่ะน้องได้ตั้ง50นะคือตามเป้าตามสูตรพี่เลยนะ ใช่50 60แล้วอันนี้ก็คือประมาณสัก90หรือ100อ่ะ เนี่ยน้องคนนี้คือทำได้ตามสูตรพี่เลยเพียงแต่ว่าไอตัว เชื่อมโยงอ่ะเขา พลาดน่าเสียดายนะมากเลยนะครับไม่นั้นก็คือจะได้200กว่าเลยนะเนี่ยพี่บอกเลยอ่ะ ถ้าเชื่อมโยงสัก97หรือว่า100เนี่ยหรือว่า90เนี่ยก็ได้เป็น100เลยนะโอเคนะคือจริยธรรมแรงมากนะครับ น้องที่เก่งๆอ่ะที่แบบว่าเป็นตัวเต็งหรือว่านะครับเป็นแบบนี้เยอะมากก็คือคะแนนพลาดแต่ว่าไม่ต้องกังวลเราเอา A level หนักๆนะครับ A level D เนี่ยพลิกชีวิตกลับมาได้นะประมาณนั้นอาไปทุ่ม A level นะครับอ่ะโอเคแล้วน้องๆที่ได้100ต่ำกว่า150ล่ะน้องๆที่ได้ต่ำกว่า150ก็ยังมีโอกาสแต่อาจจะต้องใช้ความพยายามอย่างสุดๆนะครับพยายามอย่างสุดๆเลยประมาณนี้โอเคเดี๋ยวต้องพยายามน้องๆแต่ละคนนะครับที่ได้ช่วงที่แบบประมาณคะแนนไม่ค่อยโอเคสำหรับตัวเองเนี่ยต้องทำได้เท่าไหร่เดี๋ยววันนี้พี่จะบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่บ้าง ก่อนอื่นมาตรงนี้ก่อนน้องๆครับอ่ะคะแนนออกแล้วท้อใจจังนะฮะโอเคพี่มีเคสที่เป็นประสบการณ์จริงนะก็คือมีน้องได้คะแนนเท่านี้แล้วก็มาปรึกษาพี่จริงๆนะครับก็คือ มา น้องคนแรกเนี่ยเขาได้208นะประมาณนั้นใช่แต่ประเด็นก็คือพี่ก็รู้สึกว่าคะแนนเขาดีนะแต่ว่าพอประกาศผลเนี่ยคือ เขาบอกว่าเขาหลุดใช่เขาหลุดก็คือเหมือนกับว่า ถ้าไม่ทุ่ม A level ก็คือพลาดประมาณนั้นก็คือ208ไม่ติดนะครับใช่กับ157กับ154อันนี้ก็เป็นเคสจริงที่มาปรึกษาพี่จริงๆนะก็เครียดเลยครับ2คนนี้แต่ว่า2คนนี้เป็นน้องคนละปีกันนะน่าจะ ปี65คนหนึ่งแล้วปี66คนหนึ่งนะใช่ก็คือ157เนี่ย ใช่ ติดครับผมติดหมอนะ สู้ถึงที่สุดแล้วก็ติดหมอนะแล้วก็ทักมาบอกโอ้พี่ครับติดแล้วนะครับ ใช่แล้วก็154เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะเฮ้ยพลาดแต่ก็พลิกกลับมาติดหมอได้เหมือนกัน อ้าวมันกำลังบอกว่าอะไรบอกว่า ใช่ถ้าเราได้คะแนนแบบความถนัดแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ สมหวังสมปรารถนาเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราทุ่ม A level หนักๆเนี่ยมันก็อาจพลิกชีวิตได้นั่นเองเฮ้ยอันนี้คือเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยน้องคนไหนที่ได้คะแนนน้อยก็อย่าเพิ่งตัดใจนะแล้วก็น้องคนไหนที่ได้คะแนนเยอะก็อย่าชะล่าใจนะประมาณนั้นมันไม่ได้นะยิ่งแบบยิ่ง200แล้วมันหลุดเนี่ยมันจะเสียใจมากนะเพราะว่าอุตส่าห์ได้คะแนนขนาดนั้นแล้วนะโอเคส่วนน้องคนไหนที่แบบว่าได้คะแนนแบบ ไม่ได้เยอะเนี่ยก็สู้ครับ A level อ่ะเดี๋ยวเราไปส่วนต่อไปกันไปวิเคราะห์คะแนนกันเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะหลายคนก็บอกพี่ครับมันเฟ้อหรือมันฝืดกันแน่นะครับโอเคเบื้องต้นให้น้องสังเกตค่าเฉลี่ยนะครับ เนื่องจากปี67อ่ะมันมีแค่ part 2กับ part 3 part 1เขาตัดนะพี่ก็เลยจะเทียบปี68กับ66โอเคไหมอ่ะฮะอ่ะถ้าเราเทียบ68กับ66เนี่ยอันนี้คือเทียบ part ที่1นะ น้องๆลองดูครับ40เฉลี่ยนะอันนี้37นั่นหมายความว่าปี68เป็นไงปี68คือปีนี้นะเฟ้อดีครับ part 1นะชุดที่1ก็คือเฟ้อแต่เฟ้อไม่เยอะหรอกบวกแค่3เองน้องๆมันน้อย <laughs> ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าปี68ความแกว่งของคะแนนมันเยอะกว่านะอ่ะต่อมาเราถ้าเป็นจริยธรรมล่ะจริยธรรมเนี่ยเทียบได้3ปีเลยครับปี67ปี66แล้วก็ปี68ปี66เนี่ยประมาณ43ปี67เนี่ยประมาณ45ก็เฟ้อบวก2แล้วนะ ใช่แล้วมาปีนี้ล่ะเฟ้ออีก <laughs> เฟ้อ โอเคเฟ้อ2ตัวแล้วประมาณนั้น ก็ประมาณบวก3บวก1บวก1ถึง3นะครับ ประมาณนั้นสรุปก็คือ68เมื่อเทียบจาก2ปีที่แล้ว part 1กับ part 2อ่ะเฟ้อแต่ไม่เยอะมากเฟ้อนิดเดียวอ่ะเรามาดู part 3ครับ part 3เนี่ยชัดๆเลยน้องแม่งฝืดแล้วแหละนะครับเพราะว่าจากคะแนนที่โดนฉุดกันมา ลองดูนะครับปี67 63โดยเฉลี่ยนะปี66 62อยู่ประมาณนี้ส่วนใหญ่น้องๆจะอยู่ที่ประมาณ6 62 63นะครับประมาณนั้นน่าดูปีนี้เดียว ติดลบเท่าไหร่เนี่ย ติดลบตั้ง 10 ถึง 12 เลยนะ เยอะนะครับ ประมาณนั้นนั่นหมายความว่าไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวหักมุม ใช่ ปกติแล้วเนี่ยในรอบแบบหลายปีนะจากประสบการณ์ที่พี่สอนมาหลายๆปีพี่ว่าปีนี้เป็นปีที่ยากที่สุดแล้ว 68 เพราะว่ามันงงใช่ไหมบทความเรื่องอะไรความเครียดใช่ไหมเครียดสมใจเลยน้องๆ ประมาณนั้นแต่ว่ามาเรามาลุยต่อ นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคะแนนเด็ก 68 เนี่ย โดยรวมแล้วว่าน้องๆมันฝืดนะเนี่ย101 137นะถ้าเมื่อเทียบกับปี 66 นะครับ ปี 67 มันเทียบไม่ได้น้องๆเพราะมันมีแค่2 part นะครับ ก็สรุปก็คือมันฝืด นะครับ ประมาณเท่าไหร่อ่ะลบประมาณ 6 อ่ะ ใช่ อันนี้คือภาพรวมนะ แต่ เราจะสรุปว่าฝืดไม่ได้นะน้องๆเพราะว่าคะแนนมันแกว่งนะ อย่าลืมว่ากสพทปี 68 เนี่ย รับจริงๆอ่ะมันมีแค่ 2,300 กว่าตำแหน่งนะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามันมีคนเกิน 200 อ่ะ สักพันกว่าคน มันก็หมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วอะไรประมาณนั้นใช่ไหม ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องมีหน้านี้ต่อมาน้องๆ เฮ้ยไอ้200เนี่ยไอ้ตัวเกิน200มันมีกี่ตัวเนี่ย <laughs> ใช่ไหมโอเค เกิน200ที่ทักมาบอกพี่นะ พี่นับได้17แล้วอ่ะน้องๆ ใช่ที่ทักมาปรึกษาเอ้ยที่ทักมาคุยกับพี่นะ มีทั้งอะไรอ่ะ216ใช่ รู้สึกเจอเยอะจะเป็น236นะ236มากสุดตอนนี้นะครับ ประมาณนั้น โอเค แล้วหลังจากนั้นก็อะไร204ใช่ป่ะ208 208 215 223อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยคะแนนแกว่งๆนะครับโอเคอ่ะก็ราวๆ17คนนะที่ทักมานะครับประมาณนี้อาจจะมีมากกว่านี้มั้งแล้วไม่ทักมา ก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนั้นโอเคก็ให้รู้ว่ามันเยอะเหมือนกัน <laughs> มาเรามาคิดตัวนี้กันดีกว่าน้องๆตารางค่า z นะครับจำได้ใช่ไหมสูตรของเราอันนี้ออกไอตัวคณิตศาสตร์ด้วยนะใช่ที่ค่า z มันจะเท่ากับ xi ลบ x bar ครับส่วน sd จำได้ปะ โอเคนะอ่ะเรามาดูจากเด็ก68นะครับ เด็ก68ค่าเฉลี่ย x bar นะ 137.143 นะครับ x ก็คือ200นะเราต้องการว่าเกิน200มีเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็ x ที่200ใช่ sd ก็คือ41 9797นะครับ เอาไปแทงหวยดีไหมเนี่ย ประมาณนั้นโอเคพี่คิดเลขออกมาแล้วนะก็คือได้ค่า z ตัวนี้ออกมา 1.4 นะครับ แล้วพี่คิดที่2คิดที่180ด้วย นะครับคิดที่180ด้วยก็คือได้ออกมาประมาณ 1.2 โอเคน้องคนไหนที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวรอไปฟังตอนสรุปตอนสุดท้ายเลยแล้วกัน นะครับไปเปิดตาราง z ชุบๆได้พื้นที่มาครับปั๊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 บโอเคสรุปเลยก็คือได้พื้นที่เนี่ยหักลบบวกหักลบกันแล้วนะก็คือไอ้ตัวเนี้ยพื้นที่ที่เกิน200นะครับใช่ก็คือพื้นที่สีแดงเนี่ยก็คือ 0.437 แต่ต้องบวก 0.5 ข้างหน้าไปด้วยนะใช่แล้วเราก็จะต้องคิดคนที่เกิน200ใช่ไหมอันนี้คือ200นะ คนที่เกิน200คือพื้นที่ตรงนี้ครับ ซึ่งพี่นับได้เป็นนี่ 0.0681 0.0681 นะครับ แล้วก็อยากรู้ว่าไอ้ตัว คนที่ได้คะแนนช่วงน้องก็อยากรู้ใช่ไหมช่วง 180 ถึง 200เนี่ยมีกี่คน ใช่ไหมพี่ก็เลยจับลบพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้เท่านี้ครับ 0.085 โอเคคำถามคือเราพอได้พื้นที่ตัวนี้มาแล้วแล้วยังไงต่อ ให้น้องเอาไปคูณจำนวนคนที่เข้าสอบทั้งหมดครับ จบเลยก็จะรู้เลยนะครับ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าปีนี้แม่งสอบกี่คน เออว่ะเฮ้ยพี่ลืมดูเลย ปีนี้สอบกี่คนน้องๆคนไหนมีข้อมูลไหมเนี่ย พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่าพี่ก็กะเอาไว้นะ หมายความว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสอบกี่คน พี่ก็เลยให้ช่วง 50,000 กับ 70,000 ไปอันนี้คือแบบจำนวนเดาๆนะ ประมาณนั้นสมมติ5ปีนี้สอบประมาณ 70,000 คน คนที่เกิน 200ครับ ก็เอา 70,000 เนี่ยมาคูณตัวนี้น้องๆ ใช่ ถ้าปีนี้สอบ 10,000 สอบ 100,000 คนก็เอา 100,000 มาคูณตัวนี้ ใช่ อันนี้พี่ยกตัวอย่างเป็น 70,000 นะ 70,000 คูณกับ 0.0681 เฮ้ย มันมีเป็นพันตัวเลยว่ะ เฮ้ย จริงเลยเนี่ย <laughs> เออ มีเป็นพันกว่าคนเลยนะครับ เฮ้ย เยอะนะ ตกใจเลยเนี่ย ตอนแรกพี่เห็นพี่คิดเล่น เฮ้ย ตกใจนะ แต่ว่าก็อย่าเชื่อไอ้ตรงนี้มากนะครับ มันเป็นแค่การประมาณน้องๆ อย่าไปเชื่ออะไรมันมากมาย ใช่ ดูคิดเพื่อดูเล่นๆอันถ้าคนสอบ 50,000 คนก็จะราวๆสัก 3,400 นะครับ หมอมีกี่ตำแหน่งครับ โอ้ จบแล้ว <laughs> ประมาณนั้นใช่ไหม แล้วช่วงที่แบบ180ถึง200นะถ้า 70,000 คนก็ 6,000 กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยรอดเนี่ยคนที่เกิน 180 ก็ราวๆหมื่นกว่าคนแล้วนะ ประมาณนั้น แต่น้องยังไม่ต้องตกใจว่า พี่ครับแล้วมันจะไหวไหมเนี่ย โอ้โห คะแนนแบบคนได้เยอะนะครับ อย่าลืมว่าเวลาสอบมันต้องสอบสองส่วนความถนัดแพทย์กับ A level นะครับ ประมาณนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละจะเป็นคำตอบแล้วว่าน้องๆต้องทำได้เท่าไหร่นะครับอ่ะน้องๆครับ อันนี้คือความถนัดแพทย์ใช่ไหม18 อันนี้อะไร21ใช่ป่ะ สมมติถ้าเราได้ 21%น้องคนไหนได้เท่าไหร่ก็ได้เท่าได้เท่าไหร่ลองใช้คะแนนของตัวเองนะครับ พี่มีช่อง C กับ D ไว้ นะครับอ่ะสิ่งที่พี่อยากจะให้น้องสังเกตก็คือ ถ้าเราใช้สูตร B สูตร B ก็คือทุกวิชา 60 ขึ้นนะ ทุกวิชา 60 ขึ้นเนี่ยน้องจะได้ 42 42%จาก 70%นะครับ แล้วก็ไปรวมกับความถนัดแพทย์ของน้อง ใช่ สมมุติว่าน้องได้ความถนัดแพทย์ 18 ใช่ปะบวกตัวนี้ก็จะได้ 60 ใช่คำถามคือแล้วต้องได้เท่าไหร่ถึงติดนะครับเภสัชเนี่ยต้อง 60 บวกนะครับ อันนี้คือติดในตัวเมืองนะ แต่ถ้าแบบว่าเอารอบนอกต่างจังหวัดนะก็สักประมาณ 57 บวกก็น่าจะมีลุ้นแล้วประมาณนะครับ สัตตะเนี่ยได้ตั้งแต่ 54 ถึง 57 นะ สัตตะนะครับ ใช่ แล้วหมอล่ะ หมอต้อง 65 บวกครับผม ถ้าเป็นจุฬาศิลรามาก็ต้องประมาณสัก6 68 ถึง 70อะเออประมาณนั้น จุฬาศิลรามา ใช่ แต่ถ้าเป็นพวกทันตะก็ราวๆ63 ถึง 65 ประมาณนั้นครับแต่พี่ว่า63 อาจจะได้รอบนอกนะ ใช่ ถ้าเอาทันตะในตัวเมืองหน่อยก็ต้อง 65 บวกนะครับ นั่นแหละไปบวกยังไงก็ได้เนี่ยน้องๆ อันนี้คือสูตร B ใช่ไหมใช่ แล้วก็บวกความถนัดแพทย์ของน้องเนี่ย มันก็จะได้รู้ว่าน้องจะต้องทำ A level อีกเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ 60 ทุกวิชานะก็ยากอยู่นะ โอเค แต่ว่ามันก็ยังพอสู้ไหว ใช่ อ่ะ 70 70 ทุกวิชาน้องจะได้ 9.3% ครับ ใช่นั่นหมายความว่าก็70นะใช่สมมติถ้าความถนัดแพทย์เราสัก 10% เงี้ยเอาง่ายๆเลยแบบโง่เลยแบบเฮ้ยฉันพลาดว่ะฉันได้ 10% เองอ่ะ ใช่ 10% บวกกับ 49.3 ก็จะได้ 59.3 ติดหมอไหมอ่ะ อาจจะหมอต่างจังหวัด ใช่ต่างจังหวัดที่ <laughs> ไม่รู้ว่าอาจจะเอกชนหรือเปล่าหมออาจจะยากหน่อยนะครับประมาณนั้นใช่ถ้า15เนี่ยกำลังสวย15เนี่ยก็ลุ้นหมอได้จริงๆนะหมอใช่เป็นหมอของรัฐนะครับใช่อันนี้59อาจจะต้องหมอต่างจังหวัดไม่ใช่หมอต่างจังหวัดหมอเอกชนประมาณนั้นใช่แต่ถ้าน้อยหน่อยก็น้องอาจจะต้องขึ้นไปจาก70อาจจะเป็น75อะไรเงี้ยครับก็มีโอกาสได้นะใช่แต่มันก็จะเหนื่อยหน่อยใช่ไหม เพราะฉะนั้นมีโอกาสไหมมีครับประมาณนั้น A level ต้องแรงนิดนึงนะครับประมาณนี้น้องๆไปคิดได้นะ โอเคอีกหน้านึงนะครับน้องๆมาเครียดแล้วก็เหนื่อยใจนะครับใครเครียดและเหนื่อยใจนะมาปรึกษาพี่ได้นะ มาก่อนอื่นครับอย่างแรกก่อนเลยความจริงอันโหดร้ายของเรานั่นก็คือแน่นอนว่าการสอบเข้าหมอนั้นมันประกอบไปด้วย2ส่วนความถนัดแพทย์กับ A level นะครับอ่ะได้ความถนัดแพทย์200บวกนะครับ แต่ถ้า A level ไม่รอด30ก็จบเกมใช่ไหมใช่ครับผมอันนี้คือความน่ากลัวของน้องที่ได้200บวกนะครับเขากลัว จริงๆอ่ะเป็นใครก็กลัวทั้งนั้นแหละกลัวพลาดนะครับจริงๆอ่ะ มันพลาดได้น้องๆจริงๆเพราะว่าปีที่แล้วมันมีน้องพลาดสังคมนะครับ <laughs> คือคะแนนติดหมอนะแต่แม่งพลาดสังคมอ่ะสังคมไม่รอด30อ่ะ นะครับโอเคน้องที่ได้น้อยกว่า150ก็มีโอกาสสู้นะครับประมาณนั้นเพราะว่าน้องคนที่ได้แบบคะแนนความถนัดแพทย์แรงๆเนี่ยก็มีเสี่ยงที่จะพลาด30ได้เหมือนกันเพราะนั้นห้ามประมาทนะพี่บอกแล้วว่าให้ไปทุ่ม A level หนักๆเลยนะครับอ่ะเรามาลองดูสถิติหน่อยครับวิชาตัวไหนที่จะดึงไม่ให้เรารอด30กันนะครับอ่ะปี67กับปี66นะน้องๆอ่ะแน่นอนว่าอันนี้คือจำนวนคนที่สอบนะครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหเยอะเยอะเยอะมาเอาเร็วๆเลยกันนะครับอย่างแรกก่อนเลยนะน้องๆใช่คณิตนะคนสอบเข้าเนี่ยคนที่สอบวิชาคณิตนะมี 136,000 กว่าคนนะครับของปี67นะใช่สีเขียวคือคนที่รอด30ครับนั่นหมายความว่าอีก120,000ละ120,000คือไม่รอด30ครับนั่นหมายความว่า120,000จะโดนตัดสิทธิ์ทันทีเลยอ่ะต่อให้น้องได้ความถนัดแพทย์สัก230 240แล้วแต่โดนตัดทิ้งเลยประมาณนั้นเพราะนั้นห้ามพลาดนะครับใช่อันนี้คือปี67นะอ่ะเรามาย้ำอีกทีหนึ่งปี66อ่ะ ใช่ครับปี66ก็รอด 15,000ไม่รอดแสนกว่าประมาณนั้นเพราะนั้นเลขเนี่ยอันตรายมากนะครับน้องๆใช่วิชารองลงมา น้องสังเกตดูว่าไอ้ตัวหลังก็คือคนที่ไม่รอดเกณฑ์นะครับใช่ประมาณนั้นแต่ฟิสิกส์เคมีแล้วก็ชีวะตัวนี้เนี่ยเขาจะมา3รวม3ตัวนะครับประมาณนั้นก็ฟิสิกส์เคมีชีวะรวมกัน3ตัวต้องเกิน60นะใช่ไม่ได้คิดแยกตัวใดตัวหนึ่งนะครับอันนี้คือความโชคดีน้องลองคิดดูถ้ามันคิดแยกจะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูวิชาเคมีเคมีคนที่รอด30มีแค่ 5,700 คนนะจากคนสมัครตั้ง เกือบ 90,000 กว่าคนน่ะนั่นหมายความว่า โอ้โหโดนตัดสินรัวๆเคมีรอดน้อยกว่าเลขอีกนะครับ อันตรายมากนะน้องๆคนไหนที่แบบว่า ไม่มั่นใจเคมีนะครับต้องระวังดีๆนะใช่แล้วก็ น้องสังเกตดูเห็นว่าอังกฤษรอดเยอะนะเนี่ยรอดตั้งแสนกว่าคนไทยก็รอดแสนกว่าคน สังคมก็รอดเยอะอยู่นะครับแต่ก็จะมีที่แบบว่าไม่รอดเหมือนกันนะไม่รอดตั้ง 50,000 กว่าคนนะครับประมาณนั้นต้องระวังด้วยนะเพราะว่าสังคมมันออกข้อสอบแบบยังไงอ่ะมันไม่อยู่ในหนังสือน้องๆใช่ นะครับประมาณนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเราลองสังเกตดูแล้วเนี่ย สรุปเลยแล้วกันนะครับตัวที่เราจะทำให้ไม่รอดเนี่ยพี่บอกเลยเลขครับ เลขเนี่ยอันตรายคำถามคือแล้วลองมาล่ะลองมาจะเป็น ฟิสิกส์กับเคมีครับใช่ฟิสิกส์แล้วก็เคมีแต่แน่นอนว่าไอ้ฟิสิกส์เคมีมันมีชีวะแบกครับ ชีวะช่วยแบกได้เพราะว่าชีวะหลังๆเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นไม่ได้ยากใช่เพราะฉะนั้นทุ่มไอ้ตัว คณิตเยอะๆนะครับน้องๆคนไหนที่แบบกังวลแบบไม่มั่นใจนะประมาณนั้นใช่นั่นหมายความว่าน้องคนที่ได้คะแนนความถนัดแพทย์น้อยก็มีโอกาสใช่ไหมใช่มีโอกาสที่จะ ได้นะแบบว่าสู้ไหวนะครับเอาให้รอด30แล้วไม่ใช่แบบเราน้อยกว่า150แล้วเรา30แล้วก็ไม่รอดเหมือนกันไม่ได้นะประมาณนั้นนะครับอ่ะมาอย่างแรกก่อนเลยนะครับน้องหลายคนเป็นไหม ช่วงนี้หลายคนเป็นตัวนี้แม่พอคะแนนประกาศแล้วเนี่ยเกิดภาวะงงแล้วแบบไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีเพราะว่าเนื้อหาอันนี้คือเป็นทั้งคนที่ได้คะแนนโอเคและคนที่ได้คะแนนไม่โอเคนะเพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งที่น้องสองคนนี้รู้สึกที่จะเหมือนกันนั่นก็คือA-Level ยังอ่านได้ไม่ไปไกลเท่าที่ควรอ่ะประมาณนั้นนะครับก็เหลือเก็บอีกเยอะนะมันก็จะเกิดคำถามอ่านไม่ทันอ่านไม่เข้า ทำโจทย์เนี่ยอ่านแล้วทำโจทย์ไม่ได้วางแผนไงดีครับเนื้อหายังไม่จบเลยโจทย์ยังไม่ได้แตะอ่านแล้วลืมไวมากเอาไงดีครับพี่เอาซะงั้น โอเคพี่มีซีรีส์ไอ้พวก time limit นะฮะหมายความว่าเวลาจำกัดเนี่ยก็ EP 51 EP 52 EP 53 EP 54ใช่ไปกอดูได้นะประมาณนั้นใช่แต่ถ้าน้องคนไหนที่ขี้เกียจกอดูก็เดี๋ยวพี่จะสรุปให้ในคลิปนี้นั่นแหละนะครับ อย่างแรกก็เลยนะครับ A level เนี่ย ถ้าเรามีเวลาจำกัดน้องๆเนี่ยมาพี่ให้ดูเวลาเนี่ยกพใช่ไหมใช่แล้วก็มีนาใช่ไหมครับมีนาเนี่ยเหลือเวลาจริงๆก็คือ10วันนะเพราะมันสอบ8 9ใช่ไหมเหลือเวลาไม่เยอะละประมาณนั้นนะครับโอเคอ่ะมันจะมีอยู่ A B C D น้องๆ A คืออะไร A ก็คือต้องทำแน่ๆครับ A กับ B เนี่ยคือสิ่งที่ช้าเร็วยังไงน้องก็ต้องทำอันที่หนึ่งก็คือต้องลุย ปี66 65 64ใช่แล้วก็ต้องมี67ด้วยนะครับแล้วก็เก็บบทสำคัญเอาไปเป็นตัวทำคะแนนอันนี้คือสิ่งที่คนต้องทำเพราะว่าเราเน้นตัวหลักๆไปเลยนะครับบทไหนออกเยอะเล่มนี้น้องๆเล่มหมากรุกนะครับใครที่ยังไม่ได้ ทักไลน์ไปรับได้ฟรีนะครับมันจะบอกว่าบทไหนควรเก็บแล้วแนวข้อสอบจริงๆมันประมาณไหนนะครับใช่จริงๆก็คือมันมาจากบูปินของไอ้ตัว MyTCAT นั่นแหละใช่ถ้ามีเวลาเหลือก็ควรทำครับเก็บเนื้อหาเรียงบทให้มากที่สุดแล้วก็ลุยโจทย์แก้เป็นหลายวิชาไปในบทที่เราอยากได้คะแนนนะครับโอเคเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยพี่จะแบ่งเป็น3ก้อนนะ10 10แล้วก็9นะครับซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ถึงแล้ววะอันนี้น่าจะเหลือ8ใช่ป่ะที่ เดือนนี้มี 28 วันนะครับอ่ะตัว support ก่อนเลยนะ ของพี่จะมีคอร์สเรียนอยู่ นั่นเองครับ เป็นคอร์สลุยโจทย์นะครับ ก็ช่วยประหยัดเวลาน้องได้ เพราะว่ามันใช้เวลา 3-5 วันจบสำหรับน้องๆที่ไม่ทันจริงๆนะครับ ต่อมา 3 สิ่งที่ควรระวังก็คือ ควรจบเนื้อหาก็คือไม่รู้โจทย์ ใช่ จบเนื้อหาครับ ไม่รู้โจทย์ก็คือไม่รอดนะ นี่คือต้องระวังนะน้องๆ อันที่2ครับ ฝึกโจทย์ดูดเวลามากกว่าที่คิดนะ ใช่ น้องคนไหนที่ยังไม่เริ่มจากโจทย์อ่ะ ใช่ ต้องแบ่งเวลาดีๆนะครับ เพราะว่าโจทย์เนี่ยมันใช้เวลาเยอะกว่าที่คิด แล้วที่3วิชาที่ไม่ถนัดอ่ะ เอาให้เกิน 30 นะ ตัวไหนที่เราไม่ถนัดนะครับ ต้องระวังด้วยไม่เกิน 30 ใช่ ของพี่จะมีแบบเป็นตัวลุยโจทย์ให้ แล้วก็คอร์ส ER เร่งจบนะครับ ER Level 1 เรียนได้ฟรีใน YouTube นะครับ ประมาณนี้ เอาละมา อ่ะ ซึ่งแน่นอนว่าคอร์ส ER ของพี่เนี่ยก็พูดหลายรอบแล้วนะครับ คนไหนที่อยากสนใจก็แนะนำว่าลงเป็นแบบเซตคู่เลยก็ได้นะครับ สมมติถ้าลงแบบเซตคู่อย่างเงี้ย สิ่งที่อยากจะให้ทำคือให้น้องเริ่มโจทย์ก่อนนะ ใช่ เริ่มโจทย์ก่อน 3 ปีนะครับ ส่วนปี 67 เนี่ยพี่น่าจะมากลางเดือนกพ ใช่นะครับ ก็รีบเรียนก่อน 3 ปีนี้ 3 ปีนี้ก็คือ 66 65 64 จะมี 4 วิชา ปีหนึ่งมี 4 วิชา ก็คือคณิต ฟิสิกส์ ชีวเคมีนะครับ คณิต ฟิสิกส์ ชีวเคมี 4 วิชา นะครับ เพราะฉะนั้นน้องก็จะตั้งเป็น4บวก4บวก4บวก4ก็คือ 12 ชุดขั้นต่ำถูกไหมครับ ก็ทำวนไปนะ พอทำเสร็จแล้วปุ๊บบทไหนไม่แม่นค่อยไปกวาดในคอร์ส ER นะ โอเคป่ะ ไปเปิดดูในคอร์ส ER ประมาณนั้น อันนี้คือคอนเซปต์เวลาเรียนนะครับ ใช่ ซึ่งแน่นอนว่าน้องคนไหนที่แบบว่าเนื้อหาค่อนข้างโอเคแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องลงแบบคู่ก็ได้ครับ ลงแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ ใช่ อันนี้ถ้าไม่ทันนะก็ลงได้นะ มันใช้เวลา3 3-5 วันก็จบแล้วครับ เรียนตามพี่ไปเลยนะครับ ใช่ น้องที่ลงไอ้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย พี่บอกเลยว่าเวลาทำเนี่ยก็คือให้ลองทำเองก่อน ใช่ ไม่ได้ก็ไปดูเฉลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำเป็นตัวนี้แจกให้เพิ่มให้ ใช่ อย่างเช่นข้อ 1-5 เนี่ย ดูว่าเราตอบถูกไหมนะถ้าเราไม่ถูกเราไม่มั่นใจไปดูในคลิปครับ พี่จะบอกว่าแต่ละข้อเนี่ยอยู่ในคลิปอย่างเช่นข้อ 1 ก็อยู่ในคลิป1ข้อ 5 ก็อยู่ในคลิป1เนี่ยเห็นปะจะบอกด้วยว่ามันอยู่ในคลิปไหนนะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยค้นหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ฟังอธิบายไปเลยก็ได้ เพราะว่าในคลิปเนี่ยพี่ก็จะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะ แล้วก็เหมือนกับกึ่งๆสอนด้วยแหละ ประมาณนั้น ในคลิปไม่จำเป็นต้องดูยาวนะน้องก็เอานะ ก็เอาให้ตัวเองเข้าใจนะครับ เราเน้นสายเร็ว เราเน้นสอบติดนะ ประมาณนั้นก็จะมีหลายวิชานะครับ ฟิสิกส์เคมี ใช่ ลองแบบไปดูได้ประมาณนี้ โอเคนะ อ่ะ โดยรวมประมาณนั้น น้องคนไหนที่แบบสนใจคอร์สก็ทักมาได้นะครับ หรือว่าน้องคนไหนสนใจจะปรึกษาคะแนน A level ก็ทักมาได้ครับผม โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไอ้พวกรายละเอียดการเตรียมตัวเดี๋ยวพี่ค่อยลงเพิ่มให้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ